สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้เนาะอ่ะเราจะมีเรื่อง สั้นๆเนาะเอามาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นแง่คิดต่างๆเนาะพี่น้อง เอาละนะครับ ใครที่อยากจะทำช่อง อยากจะทำ อ่าคอนเทนต์ต่างๆนะครับ พี่น้องอ่าทำแล้วได้อะไร แล้วก็เรามี ละครสั้นๆเล็กๆเนาะอ่าสั้นๆเอามาพูดคุยฝากพี่ๆน้องๆเพื่อเป็นแง่คิดนะครับ เรื่องราวการสร้างช่อง นะครับ พี่น้องเรื่องราวการสร้างช่อง ตัวละครก็มีอยู่ว่าวัย ยี่สิบห้า ปีนะครับ ที่หลงไหลในการทำอาหารโบราณ เขา ชำนาญอ่าเกี่ยวกับการทำอาหารนั่นเองนะครับอ่าก็ ถ้าพี่น้องพี่น้องมีความเชี่ยวชาญในทางไหนนะครับ การหาอยู่หากินการทำอะไรก็ตามนะครับเนาะอ่าวันนี้น่าจะเป็นแง่คิดให้กับพี่ๆน้องๆได้เนาะ ชายหนุ่มวัย ยี่สิบห้า ปีนะครับ ที่หลงไหลในการทำอาหารอ่าไทยโบราณนะครับ แต่ทำงานเป็นพนักงาน บัญชีในบริษัทแห่งหนึ่งนะครับ ของเอกชนนั่นเองนะครับอ่าสมมุติว่าเขาชื่อฟ้าเนาะ <laughs> นะพี่น้องเขาชื่อฟ้าเป็นเพื่อนสนิทของตองเออนะอ่าผู้ที่มีความรู้ด้านงานดิจิทัลนะครับ และก็งานตัดต่อวิดีโอเนาะเรื่องย่อๆก็มีอยู่ว่านะพี่น้อง ตองเนี่ยรู้สึกว่าเบื่อหน่ายกับชีวิตประจำวันที่อ่าทำซ้ำๆซากๆเนาะ ความฝันของเขาความฝันเดียวของเขาก็คือการแบ่งปันความรู้และเสน่ห์ของอาหารนั่นเอง นะพี่น้องแบ่งปันเสน่ห์ของอาหารไทยโบราณที่สืบทอดมาจากคุณยายวันหนึ่งเนาะเขาได้ระบายความอัดอั้นให้ฟ้าฟังว่าฟ้า ที่มองเห็นศักยภาพของตัวตองนะครับตองเนาะเขาชื่อตอง <laughs> นะพี่น้องอ่าเนื้อหาที่ว่าที่ไม่เหมือนใครนะครับ จึงเสนอให้ตองเปิดช่อง YouTube เออนะพี่น้องเปิดช่อง YouTube ทำอาหารมัน มันทำคอนเทนต์ได้ไหมนะครับ อ่าช่องนะครับก็คือช่องคุณยายตองนั่นเองนะพี่น้องคุณยายตองเนาะเออ <laughs> นะครับเออก็อาจจะแก่แล้วล่ะเนาะอ่าเรียกคุณยายแล้วกันเนาะเปิดตัวด้วยวิดีโอแรกนะครับ กับการทำ แกงบอนนะพี่น้องเออแกงบอนบ้านเรานี่อร่อยนะอ่าใครเคยกินบ้างนะครับ ซึ่งใช้เวลาถ่ายทำตัดต่อถึงสามวันเต็มๆเนาะวิดีโอนั้นใช้กล้องจากโทรศัพท์เก่าๆเครื่องหนึ่งนะครับไมค์ก็ดีบ้างไม่ดีบ้างล่ะนะครับ แสงก็สลัวสลัวนะพี่น้องเออมันยังทำได้นะครับ ยังทำคอนเทนต์ได้เนาะมีมือถือเพียงแค่เครื่องเดียวอะนะครับศักยภาพประสิทธิภาพก็ยังสู้คนอื่นเขาไม่ได้นะครับ ผลลัพธ์ยอดวิวสิบห้าครั้งโอ้นะพี่น้อง ทำขึ้นมาในคลิปแรกนี่สิบห้าครั้งนี่ยอดวิวสิบห้าครั้งนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับเนาะอ่ามีห้าครั้งที่เป็นของตนเองนะครับ อ่ามีห้าครั้งที่เป็นของตนเองยอด subscribe สามคนเออตองและฟ้าและคุณยายนี่คุยกันว่าคอมเมนต์แรกเนี่ย ภาพมันมืดจัง นะพี่น้องภาพมืดจังค่ะแต่ชอบเรื่องราว ข้างหลังนะคะเออนะครับอันนั้นคือคอมเมนต์เนาะรู้สึกว่าท้อแท้เหลือเกินนะครับว่าทำยังไงมันก็ไม่มียอดวิวนะครับอ่ามีแค่สิบห้ายอดวิวเท่านั้นเองแต่ฟ้าเตือนเขาว่าถ้าเนื้อหาเราดีจริงๆนะครับแต่ความชัดของภาพนะหรือว่าเสียงเนี่ยก็หยุด นะครับหยุดเราไม่ได้หรอก นะครับ เราต้องสู้กับความรู้สึกท้อแท้ของเราเองก่อน อ่านั่นคือคำปลอบอกปลอบใจเนาะการเรียนรู้และปรับตัว เนาะตองก็ตองและฟ้าเนี่ยเริ่มจริงจังกับการเรียนรู้และพวกเขาเนี่ยศึกษาแสงเสียง และเรื่องเล่าการใช้ อะไรที่เข้ามาดึงดูดนะครับเทคนิคการตัดต่อต่างๆฟ้าสอนตองเรื่อง อะไรอะการทำช่อง YouTube เนาะและการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายนั่นเองนะพี่น้องอ่าเราจะทำอะไรเราทำเกี่ยวกับอาหารเราต้องไป ทำยังไงให้กลุ่มเป้าหมายเนี่ยการทำอาหารเนี่ยคนชอบกินหรือว่าคนชอบทำอาหารเนี่ยเขาสนใจนะครับวิดีโอที่สิบเป็นวิดีโอที่ตองทำเสนอนะครับนำเสนอเนี่ยข้าวแช่นะพี่น้องข้าวแช่แบบฉบับชาววัง เออนะครับที่ละเอียดซับซ้อนกว่าปกติเนื้อหาเริ่มน่าสนใจขึ้น เนาะเราก็ต้องมาต่อยอดนะครับพี่น้องว่าอ่า เราจะปรับปรุงยังไงเพื่อให้ผู้ชมเนี่ยชอบนะครับ ดังนั้นยอดวิวทะลุหลักร้อยนะพี่น้องเออจากคลิปแรกเนี่ยสิบห้ายอดวิวเนาะอันนี้ก็ขึ้นมาเป็นหลักร้อยนะครับเนื้อหาต่างๆเนี่ย เนาะที่มีการปรับปรุงขึ้นมาจุดเปลี่ยนของวิดีโอยี่สิบห้าเนี่ยของตองเนี่ยทำนะครับขนมเรไรซึ่งเป็นขนมที่หาดูได้ยากมากเลยนะครับตองเล่าเรื่องของขนมนี้ อย่างลึกซึ้งและจริงใจนะครับประกอบด้วยภาพคมชัดขึ้นและเพลงประกอบที่อบอุ่นนะครับเอื่อยๆนะครับลิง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 เออนะพี่น้องวิดีโอนี้กลายเป็นไวรัลเล็กๆยอดวิวพุ่งถึง หนึ่งหมื่น ครั้งเลยทีเดียวนะครับในหนึ่งสัปดาห์นะครับ หนึ่งหมื่น ครั้งในหนึ่งสัปดาห์ความสำเร็จ นะครับที่ไม่ใช่แค่ยอดวิวคือช่องของตองเนี่ยเติบโตอย่างต่อเนื่องเนาะผู้คนไม่ได้เข้ามาแค่ดูสูตรอาหารแต่เข้ามาดูเรื่องราวเบื้องหลังและความหลงไหลของตองนั่นเองเนาะพี่น้อง หลายคนคอมเมนต์ว่ารู้สึกเหมือนได้กลับไปบ้านคุณยายอีกครั้งหนึ่ง อืมตองตัดสินใจลาออกจากงานเลยนะครับโอ้อะไรเนี่ยนะครับเออเพราะว่าหลงไหลในการทำสื่อทำคลิปนั่นเองนะพี่น้อง ก็คือตัดสินใจลาออกจากงานประจำมาเป็น อ่ามาทำแบบ full time นะครับ content อ่า creator รายได้เริ่มมาจาก Google AdSense นะพี่น้อง Google AdSense การรีวิวเครื่องครัวต่างๆและการทำเวิร์กช็อปสอนทำอาหารโบราณนั่นเองนะครับนั่นคือ ตองเขาทำออกมาเนาะค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับบทสรุปของคุณยายตองเนี่ยนะครับไม่ได้แค่ทำช่องอาหารแต่มันคือการเดินทางของคนคนหนึ่งที่กล้าที่จะทำความฝันของตัวเองด้วยความจริงใจตองพิสูจน์แล้วว่า present ที่แท้จริงของ อ่าแท้ที่แท้จริงสามารถเอาชนะอุปสรรคทางเทคนิคและความท้อแท้ส่วนตัวได้เลยนะครับ แง่คิดแบบเจ๋งๆนะครับพี่น้องจากเรื่องราวของ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ทุกอย่างเนาะพี่น้องอย่าให้ความ perfect เป็นหลุมพรางนะพี่น้องอย่าให้ความ perfect เป็นหลุมพรางแง่คิดต่างๆเนาะอ่าหลายคนไม่กล้าเริ่มที่จะทำช่องนะครับไม่กล้าเริ่มเนาะไม่รู้ว่าเฮ้ยฉันจะพูดยังไงฉันจะทำคอนเทนต์อะไรเนาะเพราะรู้สึกว่าอุปกรณ์ยังไม่ดีพอเนาะตัวเองยังพูดไม่เก่งพอหรือไอเดียยังไม่เจ๋งพอความ perfect คือศัตรูของความก้าวหน้านะพี่น้องจำไว้นะความ perfect เนี่ยคือมันทำให้ เรานี่ท้อแท้ต่างๆนานานะครับอย่าไปหลงไหลกับความ perfect ตรงนั้นเนาะจึงเริ่มด้วยสิ่งที่มีและปล่อยให้การเรียนรู้เนี่ย เป็นตัวนำทาง นะครับเป็นตัวนำทางคุณจะดีขึ้นไปเรื่อยๆเองเนาะ สอง YouTube นะครับคือการวิ่งมาราธอนไม่ใช่การวิ่งแข่งระยะสั้นๆเนาะพี่น้องการทำช่องเนี่ยคือมันเป็นการแบบอะไรอะการเดินมาราธอนหรือว่าการวิ่งมาราธอนที่มันยังไกลอยู่นะครับอ่าจุดหมายของเรานี่มันยังไกลเนาะ อย่าคาดหวังในวิดีโอแรกจะเปรี้ยงป้างหรือเปล่านะครับความสำเร็จเนี่ยบน YouTube มาจากการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะพี่น้องอ่าเป็นการทำที่แบบสม่ำเสมอลงแบบสม่ำเสมอทำแบบสม่ำเสมอแล้วก็นำเอาข้อเท็จจริงพวกนั้นนะครับเอามาปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะครับลงวิดีโอให้ได้มากที่สุดเนาะอ่าเราก็นำเอาข้อบกพร่องต่างๆเอามาปรับปรุงใช้นั่นเองเนื้อหา นะครับเนื้อหาในความจริงใจคือราชินีนะพี่น้องคือความจริงใจของการทำช่องนี่คือเป็นเป็นราชินี อย่างหนึ่งเลยทีเดียวนะครับแง่คิดเนาะในโลกที่เต็มไปด้วยวิดีโอที่เหมือนเหมือนกันเนาะอย่าคิดว่าเราทำเป็นคนแรกนะพี่น้องอย่าคิดว่าเราเนี่ยทำช่องแบบนี้เป็นคนแรกนะครับเป็นหมื่นๆคนเป็นพันๆคนหมื่นๆคนแสนๆคนนะครับที่เขาทำลักษณะเดียวกันกับเรานะครับสิ่งเดียวที่จะทำให้เราเติบโตได้นะครับเด่นขึ้นคือความจริงใจและเอกลักษณ์ของตัวเราเองเนาะจงนำเสนอสิ่งที่คุณรักจริงๆนะพี่น้อง และไม่มีใครเหมือน เรื่องของ เราเองเนาะอย่าพยายามเป็นเหมือนใครเขานะพี่น้องให้ทำมันเป็นตัวของเราเองนะอย่าให้มันเหมือนกับคนอื่นเขาเนาะพยายามนะพี่น้องฉีกแหวกแนวออกไปออกนอก comfort zone เนาะคอมเมนต์แรกหรือว่าขุมทรัพย์แรกๆเนี่ยคอมเมนต์นะพี่น้องคอมเมนต์ของเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยเนาะอ่าไม่ใช่คำสาปนะถึงแม้จะเป็นในแง่บวกหรือแง่ลบต่างๆก็ดีนะครับทุกคอมเมนต์ทั้งแง่บวกและแง่ลบเนี่ยคือข้อมูลสำคัญที่ช่วยให้เราพัฒนาอย่าง จริงจังเนาะอย่าเอาแต่ใจว่าทำไมคนไม่ชอบ แต่ให้ถามว่าฉันสามารถปรับปรุงอะไรได้บ้างจาก feedback ที่ feedback กลับมาหาตัวเราเองนะครับคือเชื้อเพลิงข้ามอ่าเชื้อเพลิงที่สำเร็จในการเติบโตนั่นเองเนาะพี่น้อง แล้วก็ถามออกไป why why เนาะคือการวิเคราะห์นั่นเองนะพี่น้อง why why ที่แท้จริงก็คือคำถามที่แท้จริงเนี่ย ถ้าเราทำช่องนะครับเพื่อแค่หวังเงินเนาะหรือว่ายอดวิวคุณ จะท้อแท้อย่างรวดเร็ว นะพี่น้อง แต่ถ้าทำช่องเพื่อตอบสนองทำไมถึงอยากทำสิ่งนี้ทำไมคุณถึงรักมันเหมือน ตองที่ทำออกมานะครับที่รักษาและแบ่งมรดก อาหาร เนาะให้ แรงผลักดันเนี่ย แข็งแกร่งพอที่จะผ่านช่วงเวลาที่ไม่มีใครดูเลยนะพี่น้อง อ่านะครับก็ อยากจะฝากเป็นแง่คิดเนาะใครที่ทำช่องนะครับใครที่อยากทำช่องลงมือทำเลยนะพี่น้องอยากทำช่องนี้ให้ลงมือทำเนาะทำแล้วมันจะประสบผลสำเร็จหรือไม่เนาะเราเอาข้อบกพร่องเหล่านั้นเอามาปรับปรุงนะครับต่อยอดเพื่อที่จะให้ สิ่งที่เราทำเนี่ยมัน ตอบสนองความต้องการได้มากขึ้นนั่นเองนะพี่น้องฝากเป็นแง่คิดเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติรับชมและติดตามสวัสดีครับ